T ห้าสิบ Golden Eagle เป็นเครื่องบินฝึกนักบินความเร็วเหนือเสียงที่เกาหลีใต้พัฒนาขึ้นเอง ส่วน เอฟ เอ ห้าสิบ คือรุ่นดัดแปลงเพื่อปฏิบัติการทางการรบ กล่าวได้ว่า T ห้าสิบ ถูกออกแบบมาเพื่อการฝึกบินขั้นสูง ขณะที่ เอฟ เอ ห้าสิบ ถูกเสริมด้วยระบบอาวุธและความสามารถในการทำภารกิจรบ ทั้งสองรุ่นนี้ถือเป็นสัญลักษณ์ของอุตสาหกรรมการบินเกาหลีและมีศักยภาพแข่งขันสูงในตลาดโลก ด้านการออกแบบภายนอกลักษณะลำตัวเพรียวบางและเส้นสายโค้งมนให้ความรู้สึกคล้าย เอฟ สิบหก หัวเครื่องบินยาวเรียวส่วนหลังคาห้องนักบินแบบโปร่งใสให้ทัศนวิสัยกว้างขวาง ช่องรับอากาศอยู่สองด้านช่วยให้การไหลเวียนของอากาศมีประสิทธิภาพ ปีกและหางท้ายออกแบบมาเพื่อรองรับความเร็วสูงและการควบคุมที่มั่นคง ขนาดเล็กกว่าเครื่องบินรบหลักทั่วไป แต่มีความคล่องตัวสูงเป็นจุดเด่น คุณสมบัติหลักของ เอฟ เอ ห้าสิบ คือความเป็นเครื่องบินรบหลายบทบาท สามารถปฏิบัติการทั้งอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้น ติดตั้งเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่นใหม่ที่ตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ พร้อมอาวุธทั้งระเบิดนำวิถีจรวดอากาศสู่อากาศและจรวดต่อต้านเรือสำหรับ T ห้าสิบ รุ่นฝึกบินเองสามารถทำความเร็วเหนือเสียง จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการฝึกนักบินขับไล่รุ่นใหม่ให้พร้อมปฏิบัติการจริง เรียกได้ว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ตอบโจทย์ทั้งการฝึกและการรบในเครื่องเดียว ด้านสมรรถนะ เอฟ เอ ห้าสิบ สามารถทำความเร็วสูงสุดได้กว่าแมท หนึ่งจุดห้า ใช้เครื่องยนต์ General Electric เอฟ สี่ร้อยสี่ ที่ให้แรงขับทรงพลังและการเร่งความเร็วที่ดี ระยะทำการราว หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตร และสามารถเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศเพื่อเพิ่มพิสัยปฏิบัติการได้อีก ทำการบินได้ที่ระดับความสูงกว่า สิบสี่ กิโลเมตร พร้อมระบบเรดาร์และอิเล็กทรอนิกส์ที่รองรับการปฏิบัติภารกิจทุกสภาพอากาศ ระบบควบคุมการบินเป็นแบบ Fly-by-Wire รุ่นดิจิทัลล่าสุดที่ช่วยเพิ่มเสถียรภาพและความคล่องตัวในการควบคุม เมื่อมองด้านราคา เอฟ เอ ห้าสิบ ถือว่ามีความคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่ตะวันตกสมัยใหม่ ราคาต่อเครื่องอยู่ที่ราว สามสิบถึงสี่สิบ ล้านดอลลาร์ต่ำกว่าครึ่งของ เอฟ สามสิบห้า หรือราเฟลนี่คือเหตุผลสำคัญที่หลายประเทศให้ความสนใจ เพราะได้สมรรถนะสูงในราคาที่จับต้องได้ ปัจจุบันฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย อิรัก ไทย มาเลเซีย และโปแลนด์ต่างก็สั่งซื้อหรือมีการจัดหามาใช้งานแล้ว และแนวโน้มในอนาคตยังมีลูกค้าเพิ่มขึ้นอีกมาก จุดขายสำคัญที่สุดของ เอฟ เอ ห้าสิบ คือความอเนกประสงค์และความคุ้มค่า เครื่องบินฝึกบินเหนือเสียงที่พร้อมจะเป็นเครื่องบินโจมตีเบาได้ในลำเดียว ทำให้ประเทศที่มีงบประมาณจำกัดไม่ต้องแยกซื้อเครื่องบินฝึกและเครื่องบินรบต่างหาก อีกทั้งค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาต่ำกว่าเครื่องบินรบขนาดใหญ่หลายเท่า ประเทศผู้ซื้อจึงได้รับทั้งประสิทธิภาพและความประหยัดในคราวเดียว เกาหลีใต้ยังสนับสนุน ด้านการซ่อมบำรุงและการอัปเกรดต่อเนื่อง ทำให้มั่นใจในระยะยาว นอกจากนี้ เอฟ เอ ห้าสิบ ยังมีศักยภาพในการพัฒนาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สามารถติดตั้งระบบอาวุธใหม่ๆ และอัปเกรดซอฟต์แวร์ได้รุ่นพัฒนาบล็อก ยี่สิบ ถูกออกแบบให้มีสมรรถนะใกล้เคียงกับ เอฟ สิบหก ยิ่งทำให้เครื่องบินรุ่นนี้ก้าวข้ามจากแค่เครื่องโจมตีเบาไปสู่เครื่องบินรบขนาดเล็กที่ทรงพลัง สรุปแล้ว T ห้าสิบ และ เอฟ เอ ห้าสิบ Golden Eagle ปี สองพันยี่สิบหก คือความภาคภูมิใจของอุตสาหกรรมการบินเกาหลีใต้ ด้วยดีไซน์เพรียวลมสมรรถนะสูงราคาสมเหตุสมผลและความสามารถรอบด้านทำให้ได้รับการยอมรับว่าเป็นเครื่องบินที่สมดุลระหว่างการฝึกและการรบ และยังคงเป็นที่ต้องการของตลาดโลกต่อไป